สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่อู่ช่างยุธ หนองโพ คันนี้สวยมาก เห็นแล้วสะดุดตาสุดๆ คันนี้เป็นวิกเตอร์ โอ้ยขอจับหน่อย สวยมาก ขอจับหน่อย อือหือ ชอบมากเลย ครอบล้อแบบนี้ อืมป๊าด อุ้ย มันเป็นอันนี้ด้วยนะ มีเนียม บางฝุ่นก็ แบบว่า ถูก ถูกกฎหมาย ไม่ยื่นไม่ยาว ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ตลอดทุกอันเลยอะ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด ตรงนี้ก็มีลาย อันนี้เป็นสีฟ้า กับเพชร ฟ้ามุก ฝั่งนี้ เบอร์ฝั่งนี้อะ อุ้ย ทำไม่ได้อะ นี่เขาก็ติดอันนี้แล้วนะ แสดงว่าก่อนออกจากอู่ทุกคันเขาจะต้องติดอันนี้ก่อน อุ้ย ตรงนี้ก็เป็นเลด เนี่ย อืม อืม เลดหมดเลย ไฟท้าย บางโคลนเลด อือหือ บางโคลนใหญ่ มาก ยางยังใหญ่ ที่ต่อส่วนมากจะเป็นรถแบบนี้หมดเลย รถคอก อือหือ ตรงนี้ก็จะเป็นดาว สามดวง ตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็น อือหือ ตรงนี้ก็ยังใสเลย เนี่ยชอบ นี่น่าจะเป็นฝาครอบ ครอบล้อ คันนี้คันสีเขียว อืม สวยอะ
ช่วงนี้ยังรับงานเรื่อยๆไหมครับช่างยุทธ รับอยู่เรื่อยๆเนาะ
อืม
ใครที่อยากจะเอารถมาทำที่อู่ช่างยุทธเอ๊ะพี่ในใน ในเพจอะพี่ไปปักหมุดใหม่นะเมื่อกี้ผมไปตามหมุดไปนู่น บ้านอะไร บ้านหนองอ้อ ถ้าพิมพ์ใน จี พี เอส อะขึ้นแต่ถ้าในเพจพี่ที่พี่ปักหมุดไว้ในเพจ
อืม นี่ ขอบอันนี้ก็ยังเป็นเลส ข้างบน ก็เป็นเลส
นู่นเลยเมื่อกี้ไปกลับไปกลับสองรอบ
อืม
ครับ
ช่างยุทธ ไม่เคย ไม่เคยขัดจัดให้ตลอด
คนนั้นเขากินเหล้าขาวเอาเหล้าขาวให้เขานะคนนั้นน่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม <laughs> อันนี้พี่เป็นเจ้าของอู่เลยใช่ไหมโอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้คือไม่รู้จักนะคะ แต่รู้แต่ว่าอู่ช่างยุทธ
แต่ให้ดู option
ไม่เคย ไม่เคยมา มาครั้งแรก
น้ำมัน
อือ คันนี้สีเหลือง
แต่มันมีหลายหลายสิ่งหลายอย่างมาก
อืม
นะครับแล้วก็ถังน้ำมันกับเนื้อแบต
พี่ท็อป อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไรนะ
ไหน
เนี่ย ยาวๆแบบเนี้ย
รถคอกเกษตร
คอกเกษตร
เนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย
ขนวัวได้ไหม
นะ
ขนวัวได้ไหม
ได้ขนวัวก็ได้
แต่ทำไมเห็นแต่เขาพวกขนผลไม้ขนอะไร
ก็เขาเรียกว่าคอกเกษตรไง
แล้วทำไมขนวัวได้ล่ะ
มันก็เป็นกระบะอะไรขนคนก็ได้
วัวมันไม่ใช่เกษตร
ขน ถ้าไม่ขี้เกียจขนอ่าตักลงก็ขนดินก็ได้ตักขึ้นไปแล้วก็เขี่ยลง
อันนี้มันยกดำไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ขอบ
สังเกตดูหม้อแบตนะครับรถใหม่มันจะอยู่
อืม คันนี้สวยน่ะ อันนี้เราแบบดูคันนี้คันเดียวเลยนะ คันนี้เป็นสีฟ้า ฟ้า ฟ้าแบบ ฟ้า ฟ้าแบบฟ้า นั่นแหละ <laughs> ฟ้าน้ำทะเล กันชนก็สวย กันชน มีหมุดด้วย แล้วตรงไฟหน้ามันจะมีเส้นเส้น อืม สวยนะ ชอบล้อมาก อืม ข้างใน เยอะมาก อันนี้เป็นรถ รถใหม่มือหนึ่ง เออ โดมิเนเตอร์ อันนี้เอามารอต่อกระบะนะ โอ้ นี่มีรถเทรลเลอร์ด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคัน โอ้ ทางนี้อีก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคัน โอ้ ซีรีส์ เจ็ดร้อย สวยอ่ะ ไม่ไปดีกว่า เปลี่ยนใจละ
ครับผมกระทะมีเนียมครับ
อืม
กระทะต้องถามช่างทุกตัวครับผม
โดมิเนเตอร์
กระทะบ้านเราเนี่ยครับ
หมดเลย
เอาอะไร
นี่เจ้าของอู่ เจ้าของอู่ซื้อน้ำมาให้กินด้วย
ครับผม
ครับ น้ำอันนี้ช่างชื่อใช่ไหมครับ ที่เจอ เจอเอ่อเจอเขาบอกเป็นสี ที่กลัวเขาบอกเขามั่นใจ
ใช่ใช่ครับนักกีตาร์ครับ
นี่ สวย สีเขียว อันนี้น่าจะเป็นออฟฟิศ อู้ นี่ เต็มเลย โอ้ อือหือ คันนี้สีชมพู แล้วก็มีสีม่วงข้างในสีเขียว โอ้ มีเยอะมาก โอ้ นี่อยู่ข้างในนี่อีกตั้งเยอะ
ขอบยี่สิบสองห้า
ช่างน่าจะแบบไม่ได้พักอะ ไม่ได้หยุด งานเข้าตลอด รถมารอต่อคิวเพียบ นี่ค่ะ ก็บรรยากาศที่อู่ก็ประมาณนี้เนาะ แต่คันนั้นน่ะสวยนะ เทรลเลอร์ รถเยอะมาก เยอะไปหมด นับไม่ถ้วน อืม คันนี้ก็สวยนี่ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บรรยากาศภายในอู่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นช่วงเย็นแล้วนะ แต่เขายังไม่เลิกงานเลย อู่นี้น่าจะเลิกงานค่ำแล้วก็น่าจะมี โอ ที นะ คิดว่า เพราะว่ารถมาจอดเยอะมาก มารอต่อคิวทำรถเยอะมากเลย เยอะแยะไปหมด ก็ประมาณนี้แหละเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ